ว่าด้วยผู้มีปฏิภาณสามจำพวก คำว่าปฏิภาณอธิบายว่าบุคคลผู้มีปฏิภาณสามจำพวกคือ หนึ่ง บุคคลผู้มีปฏิภาณเพราะปริยัติ สอง บุคคลผู้มีปฏิภาณเพราะปริปุจฉา สาม บุคคลผู้มีปฏิภาณเพราะอธิคม บุคคลผู้มีปฏิภาณเพราะปริยัติเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในศาสนานี้ ได้เล่าเรียนพุทธพจน์ คือสุตตะเคยะ เวยากรณะ คาถาอุทาน อิติอุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรม เวทัลละ ญาณ ความรู้ ของบุคคลนั้นย่อมแจ่มแจ้ง เพราะอาศัยการเล่าเรียน บุคคลนี้ชื่อว่าผู้มีปฏิภาณ ปริยัติ บุคคลผู้มีปฏิภาณเพราะปุริปุจฉาเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในศาสนานี้ เป็นผู้ไต่สวนประโยชน์ของตน ในความหมายที่ควรรู้ ในลักษณะ ในเหตุ ในฐานะ และอัฐานะ ญาณของเขาย่อมแจ่มแจ้ง เพราะการไต่สวนนั้น บุคคลนี้ชื่อว่าผู้ปฏิภาณเพราะปุริปุจฉา บุคคลผู้ปฏิภาณเพราะอธิคมเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในศาสนานี้ ได้บรรลุ ปัฏฐานสี่ สมปัฏฐาน อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคสี่ สามัญญผลสี่ ปฏิสัมภิทาสี่ อภิญญาหก บุคคลนั้นรู้เหตุรู้ผลรู้นิรุตติ เมื่อรู้เหตุ เหตุก็แจ่มแจ้ง เมื่อรู้ผล ผลก็แจ่มแจ้ง เมื่อรู้นิรุตติ นิรุตติก็แจ่มแจ้ง ญาณในเหตุผล และนิรุตติทั้งสามเหล่านี้ ชื่อว่าปฏิภาณปฏิสัมภิทา ผู้ประกอบ ประกอบพร้อม ดำเนินไป ดำเนินไปพร้อม เป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมด้วยปฏิภาณและสัมภิทานี้ บุคคลนั้นตรัสเรียกว่าผู้มีปฏิภาณ ผู้ใดไม่มีปริยัติ ไม่มีปริปุจฉา ไม่มีอธิคม ญาณอะไรเล่าจักแจ่มแจ้งแก่เขาได้ รวมความว่าละเอียดอ่อน มีปฏิภาณ